If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I'll fall asleep when I'm home, when I'm home.
เดี๋ยวรถใครรถมันไปเลย จะได้เร็ว
มาแล้วมาแล้วนะฮะเฮ้ยมันมืดมากเลยเปิดรีเช็คแบบ
รถเมล์อะป๊า
โอ้โห ช้าชิบหาย
ไปก็ไม่พอทุกคนนะ
มาได้ให้ได้
นี่ไงไอแปดอะอุ้มสี่เลย
บอยเขียนว่าพร้อมบวกกับโนริมคลองไอ้เหี้ย
ต่างคนต่างไปเลยแต่มันช้า
นี่ไง
โพสเฉยๆโพสแค่รูปอะ
ปาไปอย่าง
แค่รูปเลยมันคิดว่าเราอยู่ตรงนั้น
ใครมีใครจะไปปะ
โอ้โหไม่โคตรไกล
ไหม
ก็นี่ไงไอลี่เบิกไอแปดคันหนึ่งหวานเบิกไอแปดคันหนึ่ง
ยอกเบิร์ดอีกคันหนึ่ง
เยสกี
พ้นแล้วพ้นแล้ว
อะไรสกีไป
เฮ้ยมึง
พ้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้ว
พูดเยอะมาไปกับมัน
แล้วคนมาครบยังวะ
เอ้ยมันยิงผมตายว่ะ
ไอ
อยู่โนลิมิตไอลิดอะไรของมันอ่ะชื่ออ่ะ L I L I L อะไรอ่ะ
แล้วมึงไปทำไมอ่ะมึงไม่มามึงไม่มาไออ่ะ
กูกำลังไปไอไงกูว่าสืบไปอยู่เออแล้วแม่งมันมายิงกู
เดินได้หมดไม่สนลูกใคร
ยอกไปดิเจ๋
โอ้โห
เดเวอร์ไนท์อะไรเนี่ย
มา
ไอเลนไปเลยขึ้นรถ
ใครวะเฮ้ยรถกู
มาแล้วมาแล้ว
เหลือขาดใครอีกไหม
เดี๋ยวกูจะเล่นแม่งให้ตกคลอง
ไปประท้วงที่ไหนนี่เสื้อแดง
เสื้อแดงรถดำ
คลองอ่ะเออโอลิมสละเอ้ย
ไม่มีใครแล้วถ้า
วันนี้ไม่อยู่ถึงถามหาจังเลยวันนี้อยู่ไหน
เอาอีกแก
ใครถาม
นั่งข้างๆฉันเลยไม่รู้ใคร
อ๋อถามจังนะ
พอวันนี้เหม่อถึงถามจัง
แก๊งอื่นไม่อยู่แถวเนี้ยไม่มีแล้ว
ไม่น่ามี
พอมาแล้วเห็นไม่เห็นพูด
เออทำไมไม่พูดล่ะจ๊ะ
กับเรา
ต่อเข้า
เดี๋ยวมันก็แพ้อีก
ไป อยู่ในดิส
หาเรื่องเล่นอีกแล้วเหรอ
หาเรื่องเล่น
มันจะชนะให้ได้เหรอ
ตอนนี้ยังไม่ว่างเล่นด้วยดิ
ผมชอบเข้าไปนั่งในดิสของไอ้คาวไงแล้วมันก็บอกเฮ้ยอยากซื้อเรื่องสุดดำ
โอ้ไอ้เหี้ยฟาร์มให้ตัวเอง
ตลอดเวลาเลยไอ้เหี้ย
เอาขึ้นปืนใหญ่ให้ได้ก่อนเถอะแล้วค่อยมาซีพวกเราไอ้เหี้ย
ใช่ถามว่ามันเล่นไปมันก็คำตอบก็เหมือนเดิมอ่ะ
เออคำตอบมันก็เป็นเดิมอ่ะรู้ก็เห็นได้ชัดว่าใครชนะไอ้เหี้ย
เก็บปะเนี่ย
แล้วแต่เลย
ตลอดนึง
ว่างใครว่างมาตรงจุดหนึ่งบ้าง
เข้ามาในบ้านบีพีเข้ามาในบ้านก่อน
อยู่ในบ้านแล้วอยู่ในบ้านแล้ว
สองคนนั้นมันหายไปไหนวะน่ะ
มาในบ้านแล้วเข้ามาในบ้านแล้ว
มานี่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 
โอ้โหสไน
มีหมวกป่ะ
ใครโดน
ไม่มี
สไนสไน
ผมมีบวกผมมีบวกใครจะบวกใครจะบวกเร็ว
พี่มีเทนพี่มีเทน
โดนสไน
มีเทนมีเทนใช่ไหม
ครับผม
มอบมอบมอบเอาไปเอาไปเอาไปไปมีเทนอยู่ไหนวะ
ที่อยู่ในบ้าน
โดน snipe มี snipe มี snipe
เฮ้ยกูเนียนกูเนียน
หนูปิวเลยลูก
10 คน
ระเบิดเลี้ยว
40 คน
โยนเข้ามาระเบิด
ระวังหลังกันนะคะ
เราเข้ามา
เราเข้าไปคนนึง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกุญแจกูหลุดเมื่อไหร่นะไอ้เหี้ยกูจะเล่นหน้าตันหน้าไอ้เหี้ยสมชัยเนี่ยไอ้สัตว์แม่งโกงชิบหาย
ตายระเบิดอีกแล้ว
มันมีตรงประตูนี้ด้วยตัวหนึ่งอ่ะ
ประตูหน้าหนึ่งตัว
โน้ตบุ๊กเต็มยังบน
เนี่ยสมชัยอ่ะสมชัยไอ้เหี้ยแล้วก็ทีนายข้างหน้าตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมายืนประตูขวาก็โดนสไน
ตาสองตาสองตาสองไอ้สัตว์
โอ้โห
เอาตายมา
ดันหัวไปนัดหนึ่ง
อย่าจับกูนะ
อะไรวะเม็ดเดียวเลย
เนี่ยบนรถคันหนึ่งมันแอบดึงอยู่ รถตอนล้อเท่จัง
อุ้ยโอ้เพิ่งจะเกิดโดนยิงเฉย
มีกระสุนปะมีกระสุนปะมีกระสุนปะ
หน่อยหนึ่งอ่ะ
ไอเจอหลุดยังไอเจอ
ตลอดตลอดบอสอยู่ไหน
เข้าแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
นั่นไงกูโดน
แล้วพี่
กูโดนล็อกแล้ว
บอกอยู่ตลอด
เนี่ยมอแกนมอแกนตายมอแกนตาย
หลังเข้าหลัง
ปนได้ปะปนได้ปะ
ขอปล้นขอปล้นขอปล้น
เจอเวลาเชิญแล้วพี่
เฮ้ย
เลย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 นี่มอแกนอยู่นี่มอแกนอยู่นี่
ปนดีปนดีเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่มอแกนอยู่นี่มอแกนอยู่นี่
ผมตาย
เร็วเร็วเร็วออกกระสุนให้กูด้วยเร็ว
ผมตาย
นี่มอแกนนอนอยู่เนี่ยนอนอยู่เนี่ย
กูโดนล็อกเลยมอแกน
ปนปืนได้ปะปนปืนมันเลยปะ
ปล้นได้แต่ต้องถือปืนเถื่อนถือปืนเถื่อนแล้วปล้นเลย
เราเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
นี่เราได้มา
ตลอดเข้าไปอีกหนึ่งตัวตลอดเข้าไปแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวผมบัมให้ผมบัมให้
เติ้ลเข้ามาเติ้ลเข้ามาเติ้ล
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ไหวแล้วเนี่ย เรียบร้อยกูเกิดแล้ว
ต้องออกแล้วข้างหน้า
เจอกูเจอกู
ผมมาหน่อยตอนเราจะล็อกผมมาหน่อยตอนเราจะล็อกตอนเราจะเกิด
เฮ้ยจีตายแก
ผมครบหน่อยเร็วเร็วเร็ว
พี่เต่าตายพี่สามคนติด
ข้างในตายข้างในตาย
ข้างในไม่เหลือใครเลย เหลืออยู่3 คน
อ้าวข้างในไม่เหลือใครเลยเหรอ
เฮ้ยตลอดจะล็อกตลอดจะล็อก
ต้องล็อกเกิด
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายตลอดจะล็อก
มีอย่าล็อกกูนะ
เดี๋ยวมีตัวล็อกเลยนะ มันจะวิ่งมาล็อกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาล็อกแน่นอนไอ้เหี้ยเนี่ยคุย
พี่เต่าโดนยัง
ว่า
โดนแล้วเหรอ
โดน
ล็อกเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเข้าไปบวกแม่งใหม่ไอ้เหี้ย
ตายตายฮารุกะตายฮารุกะตาย
โดนยิงข้างใน
แกตายมันแกตายอีก
หมดดิหมดดิหมดดิ โอ้ยเอาไอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ฮารุกะฮารุกะ อุ้ยอุ้ยโดนอะไรวะ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกสไน
ฝั่งซ้ายอีกแล้ว
สมชายสมชายสมชายใช่ทางไหนอ่ะ
โอ้จะไอโอ้ ครับ
สไนมีสอง
มิ้วมิ้ว
โรเจอร์โดนล็อกอ่ะ
ไอ้เฮ้ยมอแกนวิ่งล็อกใหญ่เลย
มันโดนพอพี่เต่าไหมอ่ะ
มอแกนปืนโกง
ปืน100 นัดมาเลยงั้นตลอด
ตายตายฮารุกะตายอีก
หวังกว่ามาละ
ตลอด
โอ้โหกูตายอีกแล้ว
ตายตายสอง
ไอ้เหี้ย
แกนกับฮารุกะ
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยกูตายเดียวเลย
ตลอดแม่งเพิ่มไปยับเลยอ่ะ
พี่กอฟพี่กอฟว่า
เฮ้ยตลอดเข้ามาแล้วตลอดเข้ามาแล้ว
ตะโกนว่าไอ้แตงไก่ฟิว
โง่ไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้เหี้ย
กูว่าโดนแบนเนี่ย
สวยสวยสวย
อันนี้มันออกไปเอากระสุนมาให้ปล้นอีกปะเนี่ย
เนี่ย
ซ้ายจากซ้ายจากซ้ายแบบซ้ายหลัง
เหมือนมันยิงทะลุเข้ามาข้างหลัง
ชายเกิดสมชายเกิดสมชายเกิดไอ้ลิงข้างหลังลิง
เปลี่ยนเป็นสไนด์หรอ
ลิงข้างหลังลิง
ไม่
ยิงมาจากข้างหลังที่ตายยิงข้างหลัง
ให้ดีนายเล่นไอ้นี่แทน
สงสารคนเวลาบั๊กจังเลย
ตลอดได้อยู่ตรงรถอ่ะ
คนเลืออะไรไอ้สัส
ใครออกคุกมาโถมเลยมาเลย
มาเหี้ยกูรออยู่เหี้ย
เกมแคสแน่เลยเกมแคสป่ะวะ
ผมว่าเดี๋ยวผมจะถอยเข้าไป
อุ้ยเกมแคสเกมแคสเล่นนานเกิน เกมแคสเลย
ชิบหายแล้ว
ไอ้โบนี่เปิดไปนะ
แม่งเข้าได้แต่ด้านหลังไอ้
โบทนี่แหละเนาะ
เข้ามาเลือนอ่ะ
เข้ามา
มันน่าจะเข้ามาเช็คสถานการณ์อ่ะ ว่าสถานการณ์เป็นไง
เข้ามาล็อกได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยโบ๊ทอ่ะ
ข้างหน้าน่ะ
มันไม่ออกไปเอากระสุนมามั่งวะพี่เข้ามากี่ทีก็ไม่มีกระสุนนะ
มันจะวิ่งแค่มาล็อกไงจะได้ไม่ต้องโดนปล้นไงพอมันโดนปล้นไปแล้ว
ยิงมาจากไหนวะเฮ้ยเอ้า ปืนอะไรอ่ะ
ปืน
เดียวยิงกูจากรูไหนก่อน
ฮัลโหลมีตอนนี้มีใครสนใจ
ไม่ใช่แฟร์
ระเบิด อะไรอ่ะ
มันใช้แฟร์แล้วมันใช้แฟร์แล้ว
เดี๋ยวผมจะไปแจม
เขาเอาสุดทุกทางจริงเว้ยเฮ้ยหลังคาบนหัวเลยพี่
มีใครกล่องกระสุนจะหมดบ้างผมเผื่อเดี๋ยวผมจะได้ซื้อมา
บนหัว
บนหัวคนชื่อหวานเลยอ่ะบนหัวคนชื่อหวานเลยซ้ายซ้ายเออตรงนั้นแหละ
เฮ้ยออกมาปาดได้ปะน่ะไอ้เหี้ยเพื่อนเราเอาไอ้แปดคนอยู่อ่ะ
โอ้โห
ตายจะตายตายจะตาย
เจ้ากูโดนทุ่มโอ้กูโดนยิงตาย
เข้ามา
ไอ้เหี้ยกูเหลือ29กล่องสงสัยยิงเมื่อกี้
พี่มันมีแฟร์แบบเยอะที่ไหน กูโดนสไนอีก
เดี๋ยว
แม่งเผาบ้าน
หมดตี้ไอ้เหี้ย
หมด
ตี้เลยทีนี้
หมด
ไม่
หมดหรอหมดหรอหมดหร
ยอมแล้วครับ
อ้าว
โอ้
ไอ้เหี้ย
ผมยอมแล้วพี่ชาย
เนี่ยพี่เต๋าเกิดมาปาดหมดปาด
ยอมแล้วพี่ชาย
นี่ดามีก่อนคนแรกเต๋า ขอคนนี้ก่อนเลยคนแรก
พี่ชาย
จริงครับ
ผมโดนล็อกมา3 รอบแล้วพี่
นี่ครับ ผมลอก
อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวจากโคมาใกล้ๆจะเอ้ยนะบอลมาใกล้ๆนะบอล201 201 201
ไม่นะผมเครียด
ผมน่าจะโดนกระสุนดึงคืนว่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ เอ้ยนั่นแหละนะนั่นแหละ
ผมน่าจะโดนดึงกระสุนคืนว่ะ
เราอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเราไม่รีบ
คนจะพอไหมเนี่ย
โอ้โห
กูไม่จะ
โดนล็อกไอ้โง่ไอ้สัตว์กูมาไกลด้วย
นะผมเครียดอะ
ดาวมันจะไปอยู่ตรงไหนวะ
อยู่บนไง
ตอนนี้มีใครแชร์บ้างของพี่เต่าแชร์อยู่นี่อ๋อนี่กลางถนนเลยเฮียหวานดิไอสัตว์
เราเคลียร์ผมว่า
ขอให้คนตัวนะคะเจ้าที่ดำ
โอ้ไม่เคลียร์กูอีก
ความเส้นเสียง500
บันเทิงแหละเต็มคุกเลยเขาเนี่ย
แต่กูเข้าไปแซะด้วยไอ้เฮีย
ตลกไอ้สัตว์
เฮ้ยด้วย ไอ้แบนดูเฮีย
ฉันก็
ได้เวลาฮีโร่
ของชาโคเหรอ
ถ้าเติมมาแล้วกูยิงได้ไหมล่ะ
ได้เวลาฮีโร่ได้เวลาฮีโร่
แล้วแม่งไม่ได้จับว่ากูวิ่งมีปูนเยอะอยู่
ขอกล่องคืนใช่ไหมบิว
พี่เจคอบทำไมนานจังวะ
เดี๋ยวกูจะเอารถใหญ่เข้าไปแซะแม่งไอ้เฮีย
เรียก
ใครปะเนี่ย
ไอ้เฮียกู
มันมีเพลงเหรอเต้นอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เฮีย
เอาเพลงให้ก็ได้
พี่กูเกือบตายเฮีย
หาลำโพงหาย
ฮัลโหลพี่ลิงอยู่ป่ะพี่ลิงรับเลยดิพี่
ตอนนี้อยู่เลย5 นาที
วิ่งกลับก็ได้พี่ไอ้เฮียคันข่าวขี่มาเมื่อกี้เกือบยิงผมอ่ะไม่รู้ผมแค้นอ่ะ
เอาได้หมอกแก
มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเธอ
ขึ้นมารับแล้ว สาวรถดีๆมารับ สาวรถดีๆมารับ
เข้าไปวนเข้าไปในนู่นนี่ในคุกนี่
เข้าไปทำไม
เออวนเข้าไปเลย
แป๊บนึง แน่
เข้าไปในคุกเลย
ไหม
มาแล้วล่านมาแล้ว ขึ้นได้กี่คนในรถอะ
บนหลังคาไง
รถ
เออคุณรุ่นใหญ่
แค่จะไปกะลาดกัน
ไปเลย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 
มันเลื่อนมันเลื่อน
มาครับอย่าบอกนะอยู่เหมือนกันครับ
เฮ้ยเอา
ไปสิ
มีคนตกมาหา
ยะยะ ล่วงไปเลยไปเลยพี่ไอตัวนี้ไม่ต้องสนใจ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ถึงแล้วตา
ถ่ายรูปสวย
ไม่ใช่ครับพี่หล่อ
สวัสดีครับนิวยอร์ก ข้าวหอม
โอ้ ข้าวหอมอีกแล้ว
ขาวเจ้าชู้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 
โอ้
แล้ว
เข้ามาได้หมาเข้ามาได้หมา
โอ้
เอ๊ะหล่อหล่อเอ๊ะ
สามอ่ะ มันเบิกไม่ได้ครับ
ใช่หรอดี
ใช่ครับไปพาวรถครับ
สาว
อยากได้ตังค์วะ เฮียคนเยอะเกินเดี๋ยวให้เดี๋ยวมีเรียบร้อยเฮียตัว
เอามาอยากได้ตังค์อยากได้ตังค์
ตรงนี้กูหมดตัวแน่ครับตรงนี้
อยากได้ตังค์อยากได้ตังค์